สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะตักจะมาพูดถึงเรื่องคนท้องเบื่ออาหารไม่ค่อยกินข้าว ลูกในท้องจะเป็นอันตรายหรือไม่ค่ะ ช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อยากอาเจียนอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดอาการเบื่ออาหารได้ค่ะ ซึ่งเป็นอาการปกติของผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ในช่วงแรก บางคนอาจจะกินข้าวไม่ได้เลยจนน้ำหนักลดนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยจะยังไม่เป็นไร เพราะว่าลูกยังต้องการสารอาหารเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะคะ แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ไตรมาสที่2และ3ค่ะ คุณแม่ควรที่จะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ เพราะว่าถ้าขาดอาหารจะทำให้เด็กได้รับสารอาหารไม่เพียงพอทำให้สมองไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรค่ะ คุณแม่ต้องกินอาหารให้เพียงพอให้ครบ5หมู่ โดยทั่วไปเนี่ยตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์น้ำหนักควรจะเพิ่มขึ้นประมาณ 12-14 กิโลกรัมค่ะ เยอะไปก็ไม่ดี ต่ำไปก็ไม่ได้นะคะ อาหารสำหรับคนท้องนะคะจะต้องกินโปรตีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญในการสร้างอวัยวะและส่งเสริมการเจริญเติบโตของทารกค่ะ แหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนก็จะมีพวกนมไข่เนื้อสัตว์นะคะ 2 ค่ะคาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่ทำหน้าที่ให้พลังงานและความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ อาหารกลุ่มนี้ก็พวกข้าวขนมปังก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้ค่ะ 3. ไขมันเป็นกลุ่มอาหารที่ให้พลังงานและความอบอุ่นร่างกายเช่นเดียวกับคาร์โบไฮเดรตค่ะ หากเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวก็จะพบได้จากอาหารทะเลสาหร่ายปลาและน้ำมันพืชนะคะ ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาสมองของทารกค่ะ เช่นพวก DHA ARA นะคะ 4 ค่ะ วิตามินเป็นสารอาหารที่ช่วยในการทำงานของกระบวนการทำงานของร่างกาย เช่นเป็นตัวช่วยในการย่อย ทำให้การย่อยทำงานได้อย่างสมบูรณ์ แหล่งอาหารที่มีวิตามินที่มีประโยชน์ก็พวกผักผลไม้ไข่นมเนยฟักทองธัญพืชนะคะ 5 ค่ะ หมวดแร่ธาตุต่างๆ เช่นธาตุเหล็กแคลเซียมสังกะสีนะคะ แร่ธาตุเหล่านี้ได้จากการกินอาหารทุกชนิดค่ะ เช่นพวกไข่แดงพวกตับผักใบเขียวต่างๆ และยาวิตามินที่คุณหมอจัดให้นะคะ คุณแม่เนี่ยต้องกินอาหารให้ครบ3มื้อ เช้ากลางวันเย็น และควรจะกินอาหารว่างด้วยค่ะ แต่กินครั้งละน้อยๆแต่บ่อยครั้งจะได้ไม่คลื่นไส้และไม่อึดอัดแน่นท้องค่ะ กินผักผลไม้ในปริมาณที่เพียงพอเพื่อเพิ่มใยอาหารให้กับร่างกาย ช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกตินะคะ เพราะคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าจะเจอปัญหาเรื่องของท้องผูกนะคะ ดังนั้นการกินผักและผลไม้ช่วยได้ค่ะ ดื่มน้ำอย่างน้อย 8-12 แก้วต่อวัน เพราะว่าน้ำเนี่ยนอกจากช่วยหล่อเลี้ยงร่างกายแล้วยังทำให้คุณแม่สดชื่นท้องไม่ผูกด้วยนะคะ กินอาหารที่สดสะอาดและมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ พยายามงดอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปนะคะ เพราะพวกนี้มันมีโซเดียมผสมโซเดียมเยอะนะคะ จะทำให้คุณแม่ได้รับโซเดียมเกินและบวมได้ค่ะ ลดการบริโภคพวกชากาแฟ ช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคะ แล้วก็ดื่มพวกน้ำอัดลมให้น้อยลง หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะดื่มนะคะ ดื่มพอให้รู้สึกสดชื่นพอค่ะ เพราะน้ำอัดลมนอกจากจะมีแก๊สที่ทำให้อึดอัดแน่นท้องแล้วยังมีน้ำตาลที่สูงมากนะคะ และควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ลดการบริโภคอาหารทอดอาหารขบเคี้ยวที่มีไขมันสูงนะคะ เพราะนอกจากจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว ยังทำให้คุณแม่น้ำหนักเกิน ลดยากในตอนที่คลอดออกมาแล้วด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ช่วงไตรมาสที่2ที่3หากเบื่ออาหาร ก็พยายามกินให้ได้ครบทั้ง3มื้อนะคะ เบื่อมากกินไม่ได้เลยก็ค่อยๆกินทีละน้อย แต่ว่าอาศัยว่ากินบ่อยๆ แล้วก็เลือกกินอาหารที่มีคุณภาพ แทนปริมาณนะคะ ถึงเราจะกินน้อย แต่ถ้ากินอาหารที่มีประโยชน์ ลูกก็จะได้รับประโยชน์ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ